สวัสดีค่ะ คุณครูโม matchima suwanno นะคะ คุณครูประจำชั้นป หนึ่ง นะคะ นักเรียนสบายดีไหมคะ สบายดีแล้วเราพบกันสวัสดีกันเราทักทายกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนเรื่องสระ สระในภาษาไทยนะคะ มีสระอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ฟังเลยนะคะ เด็กๆ
สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอะ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเอ สระเออ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอื้อ สระอัว สระอัว สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระเอา รึ รือ ลึ ลือ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอะ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเอ สระเออ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอื้อ สระอัว สระอัว สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระเอา รึ รือ ลึ ลือ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา อย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะคะ
ค่ะคำตัวสระตัวแรกนะคะ สระอะ อ่านว่า อ อะ อะ ตัวที่สองนะคะ สระอา อ่านว่า อ อา อา ต่อไปนะคะ สระอิ อ่านว่า อ อิ อิ สระอี อ่านว่า อ อี อี ตัวต่อไปนะคะ สระอึ อ อึ อึ สระอือ อ อือ อือ ตัวต่อไปนะคะ สระอุ อ่านว่า อ อุ อุ ตัวต่อไปนะคะ สระอู อ่านว่า อ อู อู นะคะ เราได้อ่านสระครบแล้วนะคะ มีสระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู ทั้งหมด แปด ตัวนะคะ มี สี่ คู่นะคะ เราได้อ่านครบแล้ว แปด ตัว ทีนี้นักเรียนลองมาทบทวนกับคุณครูโมอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ อ่ะ สระอะ อ่านว่า อ อะ อะ สระอา อ่านว่า อ อา อา สระอิ อ่านว่า อ อิ อิ สระอี อ่านว่า อ อี อี สระอึ อ่านว่า อ อึ อึ สระอือ อ่านว่า อ อือ อือ สระอุ อ่านว่า อ อุ อุ สระอู อ่านว่า อ อู อู วันนี้เราอ่านครบแล้วนะคะ มี แปด ตัวนะคะ สระที่เราจะต้องเรียนรู้กันต่อไปนะคะ จบแล้วนะคะ ลาก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ